โอ้โห โอ้โห damage โอ้โห เฮ้ย อยากลองสายหมาจริงๆ เพราะ item ที่เราได้มาเนี่ย มาทางสาย werewolf ซะเยอะได้มาก็ดูดีนะ ผมว่าส่วนตัวผมชอบนะ ผมได้เป็น Sacred Unique Aspect มานั่นก็คือหลังจากนี้ตัว werewolf ผมเนี่ย เอ้ย ตัวกายหยาบมนุษย์ของผมเนี่ย จะกลายเป็นหมาป่าตลอดเวลาและยังได้ skill werewolf ทุกตัวบวกสอง rank ตัวถุงมือนะครับก็คือ ulti ของหมีเนี่ยจะกลายร่างเป็นหมาป่าแทน นั่นหมายความว่าเราก็จะได้ benefit ของ skill werewolf และ benefit ของ Grizzly Rage ด้วย จะได้ความเร็วในการเดินเพิ่มขึ้น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์แทนที่จะเป็น Damage Reduction สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เวลาไล่ skill ต้องใช้ Spirit เนาะเหมือนใช้ mana จะลดลง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์และทุกครั้งที่ kill ได้ตอนเปิด ulti จะ heal ตรงนี้ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะมันก็จะมี item อยู่ประมาณ สองสาม ชิ้นอะไรเงี้ยที่ยังไม่ได้เข้ากันมากนะ แต่เบื้องต้นก็ถือว่าเป็นการลองนะครับเอาจริงผมอะยังใช้ไม่ชิน เพราะตั้งแต่ผม re skill มาเนี่ย เอ่อผมเพิ่งลงดันไปแค่ประมาณครั้งสองครั้ง skill ยังไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่นะครับ แต่เบื้องต้นนี่เปลี่ยนของยกเซตคือของหมีผมจะไม่ได้ใช้พวกนี้เลยนะเปลี่ยนเรียกเรียกได้ว่าเปลี่ยนของแทบจะยกเซตเลย เป้าหมายก็คือฆ่าศัตรูทั้งหมดที่อยู่ในนี้ โอเค สังเกตไหมฮะศัตรูเลือดเต็มเมื่อกี้นี่ตบทีเดียวเลยนะ เลือดแทบไม่ลดและเออ และมีอันนึงนะครับที่ดีมากๆเลยผมลืมพูดไป ตัว Aspect ตัวนี้นะครับ เมื่อโจมตี skill ที่เป็นประเภทศัตรูที่เป็นประเภท Elite นะครับ เราจะได้ barrier ที่ป้องกัน damage ได้มากถึง สองพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า damage มหาศาลมากๆเลยนะฮะ เป็นเวลา สิบ วิ เร็วมากๆ สังเกตไหมว่าหลอดหลอดเลือดเราที่เป็นสีฟ้านั่นก็คือ barrier นะครับ
Must wait a minute.
จับจับจับใครชอบความพลิ้วไหวก็ต้องตัวนี้แหละฮะ บอกเลย
Not ready yet.
โอ้โห ดูดิ เพื่อนๆดูคีดิ โอ้โห คีแทบจะติดตลอดเวลานะฮะ พิษแรงนะเราอ่ะฮะโอ้โห ทั้งกลุ่มนะฮะ นึกถึงตอนใช้ Pulverize ของหมีเลยฮะอย่างนี้สายหมาป่าถ้าจะ flow มากๆจริงๆของก็ต้องเอื้อประมาณหนึ่งซึ่งขนาดตอนนี้ของของผมอะยังไม่ได้เอื้อหรือว่าแบบเฮ้ย ขนาดนั้นอะเนอะปะในความที่เป็นหมาป่าอืม เรายังรู้สึกว่ามันเห็น potential นะบางอย่างว่า มึงไม่ธรรมดามึงค่อนข้างไม่ธรรมดาเลย ไปตรงนี้เลยดีกว่า โอ้โห damage โอ้โห แรงมากแม่ ไม่ต้องห่วงนะเพราะเรามี ulti ของหมีอยู่แล้วเพื่อนๆก็รู้ดีว่า ulti หมีมีประโยชน์มากๆอย่างหนึ่งคือเมื่อเราเปิดนะฮะเราจะอยู่ในสถานะ unstoppable คือไม่ว่าเราจะโดนน้ำแข็งแช่หรือโดนอะไรเงี้ยโอ้โหแทบจะไม่ส่งผลเลยจะไม่ติดสตันไม่อะไรเลยนะฮะ แรงมากนะ มาแอบลูกน้องอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยฮะตัว elite เนี่ยตัว elite อะไม่น่ารักเลยนะ โอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ได้มาลองเล่นให้ดูเบื้องต้นว่าสายหมาป่าแบบ Baby Werewolf ในการเริ่มต้นที่เพิ่งเข้ามา World Tier สาม ได้ไม่นานเนี่ยจะเป็นยังไงของแต่ละชิ้นของผมมันก็ยังไม่ได้ match กับสายหมาป่า แบบ Full Steam ขนาดนั้นแต่เบื้องต้นก็โอเคพอได้นะลงดันได้อย่างไม่ได้มีปัญหาแต่ยังไม่ได้แบบ โอ พี ขนาดนั้นผมว่า late game หมาป่าเนี่ยน่าจับตามองสุดๆนะ ดี พี เอส นี่รุนแรงและถึก ไม่ต่างอะไรกันกับหมีเลยนะครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้กันแล้วไว้เจอกันคลิปหน้า